สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้ช่องพี่จิตรไลฟ์สไตล์จะมาตำแตง แต่ว่าพิสดารหน่อยนึงนะ ครกกะลาค่ะ ตำส้มตำ ทำเองนะคะ ตำแตงน่าอร่อยจังเลย นี่ค่ะ ครกกะลา ต่อไปมีวางขายนะคะ มาเลยค่ะ มากินกัน
กินตำแตงค่ะ
อืม ใส่กับน้ำจิ้มหน่อย
อื้อหือ แซ่บ
ตัวตัวไอ้นั่นสตอ
ต่อเบาเหรอ หมดเลยนะ
ใส่เข้าไปเลย กินไม่เหมือนเพื่อน
ยืมมาไอ้ยืมส้ม
วันนี้กิน ตำแตงแบบใส่แต่ตอเบา อืม
ขนมจีนหรือข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้น
แอร์ข้าวปุ้นใส่น้ำปลาร้า
และลูกเม็ดกระถินริมรั้วนะคะ
แซ่บ
มีเม็ดกระถินริมรั้วด้วยค่ะ เตาเบาบ้านเราอัน
ใส่หมดเลย
คือเม็ดกระถินริมรั้ว โอ้ my god
อืม เน็ตไหมอันนี้
หมดหมดหมด
my god ยอดมาก
เอ้ยสามคนนี้ไม่หมดเหลือเชื่อ
อืมขอน่องก่อนได้ไหมทั้งทั้งน่อง
อยากกินน่องเหรออุ้ยร้อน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 
ใช่ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ
นี่อะไรไก่ต้มน้ำปลาเหรอ
อืม โหไม่เอาตีน บอกก่อนว่าไม่เอาตีน <laughs> ไม่กินตีนค่ะ
ทดลอง
แซ่บเอาค่ะ
เอาปีกดีกว่า
อุ้ย
อื
<laughs> ล่อตีนเลย
ม
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ จิ้มเข้าไป
อืม อร่อยค่ะ
จบค่ะ
อืม อืมดังไหม กรอบ ไม่เจ็บฟัน ขอว่างหน่อยนะ <laughs>
รู้สึกว่ามันเป็นอย่างไม่เผ็ดนะ เผ็ดไม่ได้ดิ
อืม
อือหือ ย้อยทุกคน
อร่อยมากค่ะ
อร่อยใจค่ะไก่ต้มน้ำปลา
เอากินแบบนี้นะคะขนมจีนม้วนม้วน อืม
จกมือค่ะ
อร่อยค่ะ
อือหือ นี่ค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลาอร่อยมากค่ะ
อร่อยค่ะไก่ต้มน้ำปลา อืม
อร่อยไม่ต้องพูดใครเลย
อืม
อืม กินไก่อย่างเมามันเลยค่ะ
คำนี้ไป
มาค่ะ ทุกคนมากินกันค่ะ มาอิ่มไปด้วยกันนะคะ
มะเขือเทศบำรุงผิวค่ะทุกคน
ผักหวานบ้านหวานกัน
เพื่อนเขากินเขากินตำตำแตง <laughs> เขียนกินไก่ต้มน้ำปลา <laughs> เพื่อนเขากินเมามัน <laughs> ฉันก็มันกัน <laughs> เอาเล่น ฉันก็มันกัน <laughs> น้องหวา
ล่อล่อแต่ไก่
<laughs> เราน้องหวา <laughs> ดึงไก่ <laughs> ศอกทอง
อืม
คนกินนมจีน ศอกทองให้พี่จิตไปแล้ว
มาค่ะ อร่อยค่ะ
นอนนอนยาวไปแล้ว
ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะ อืม
ตำแตงใส่กระปุ้น
อืม
ไม่ใช่จะกินขนมจีนเหรอ ไม่กินกระปุ้นเหรอ ตำแตงกินไหม
กินไก่อย่างเดียว <laughs> ลอกไก่เป็นตัวตัวเลย
อืม
ว่ากินไก่
นี่คือตัวกินไก่
อือหือ
มาค่ะ มากินด้วยกัน
เขากินเขากินตำแตง ฉันล่อไก่ค่ะ ฉันตัวกินไก่
ถึงกับสะอึกอ่ะ
ไก่เป็นไก่เป็นตัวตัวฉันจีกินอยู่คนเดียว
อืม หิวหิวข้าวพอดีเลย หิวข้าวมากเลยค่ะ
มันจะมีน้ำจิ้มไก่สักนิดนึงแซ่บ
ไก่ต้มน้ำปลา
อ๋อ ต้มน้ำปลาก็แซ่บได้ เดี๋ยวฉันกินเนื้อหมดเหลือแต่ก้างมันเหลือแต่กระดูกให้สองคนนี้กินนะ
อืม <laughs> ไก่ไม่ตายเตะ
อุ้ยอิ่มจัง
ได้คือ
แต่ชูแบบไหนพิสดารเหรอ ขอเช็ดหน้าผากหน่อยนะ <laughs> น้ำกระเด็นขึ้นหน้าผาก รู้สึกว่าแสบๆเลย อิ่ม หมดเกลี้ยงเลยค่ะวันนี้ เพราะความอร่อย อย่าลืมนะคะใครชอบคลิปนี้ กดติดตามด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย